สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเปิดเผยความลับแห่งสวรรค์หมอปลายพายกระซิบหมอดูที่แม่นที่สุดที่หลายคนตกใจและตกตะลึงกับความแม่นราวกับตาเห็นราวกับรู้จักอนาคต คำทำนายเปรียบดังความลับแห่งสวรรค์หมอปลายพายกระซิบได้ทำนายทายทักเอาไว้ว่าหากใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในสามวันเกิดต่อไปนี้นับว่าโชคดีมีบุญบารมีมากผีจะรักษาเทวดาจะคุ้มครองพี่น้องจะรักใคร่ไปที่ไหนก็จะมีคนรักคนเมตตาวาสนาบุญบารมีจะมากแต่ก็ต้องระมัดระวังเคราะห์กรรมที่จะเกิดขึ้น และจะมีวันเกิดไหนบ้างนั้นเชิญทุกท่านติดตามรับชมรับฟัง หนึ่ง คนเกิดวันอาทิตย์เปรียบดังแสงสว่างแห่งการดำเนินชีวิตและสรรพสิ่งในโลกนี้ อีกทั้งเป็นเทพเจ้าแห่งอำนาจมีชื่อเสียงและความสุข หากใครคนไหนที่กำเนิดเกิดในวันอาทิตย์วันนี้นับตั้งแต่นี้ไปนับว่าจะมีโชคลาภความสำเร็จและชีวิตที่ดีมีโอกาสจะประสบผลสำเร็จมากจะมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในหน้าที่การงานความรักเกียรติยศชื่อเสียงชัยชนะและความร่ำรวยเงินทองค่อนข้างจะสูงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูและมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในหลายๆด้าน หากใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในวันอาทิตย์ปีนี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนับว่าโชคดีเพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์มี มีลักษณะนิสัยมีจิตใจที่เข้มแข็งชอบอิสระในการใช้ชีวิตโลดโผนเป็นคนรักเกียรติยศศักดิ์ศรีมีฐานะเจ้ายศเจ้าอย่างมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูงมากจนบางครั้งมองดูเหมือนเย่อหยิ่งทะนงตัวเป็นคนใจร้อนวู่วามโกรธง่ายหายเร็วขี้หงุดหงิดชอบความหรูหราสะดวกสบายและใช้เงินเก่งโดยเฉพาะใช้กับการซื้อของเพื่อให้ความสุขต่างๆกับตัวเองคนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นคนที่มีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดรู้เท่าทันคน มีความทะเยอทะยานมีความวิริยะอุตสาหะมีความมุมานะอดทนประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิตจึงทำให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ที่มีระเบียบแบบแผนในการดำเนินชีวิตเป็นคนที่รอบคอบมีกฎเกณฑ์ต่างๆที่วางไว้อย่างเคร่งครัด ค่อนข้างมีวินัยเป็นเจ้าระเบียบปรารถนาที่จะประสบผลสำเร็จดังนั้นคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้จึงเป็นคนที่จะประสบผลสำเร็จมากในช่วงนี้ดวงวาสนาบุญบารมีเงินทองอาชีพการงานจะดีและดีมากในเดือนนี้นับตั้งแต่เดือนนี้จนถึงสิ้นปีคนเกิดวันอาทิตย์จะได้โชคลาภอย่างต่อเนื่อง และวันเกิดต่อมานั้น วันเกิดต่อมานั้นคือคนที่เกิดในวันอังคารวันอังคารเทพเจ้าแห่งสงครามและการต่อสู้หากใครคนไหนก็ตามที่เกิดในวันอังคารนี้เชื่อได้เลยว่าเป็นศาสตร์นักรบแข็งแกร่งดุดันก้าวร้าวมีโทสะจิตมีจิตใจนักเลงไม่เกรงกลัวใครจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งกล้าหาญเด็ดเดี่ยวกล้าเผชิญกับความจริงมีความมุมานะอดทนพยายามพร้อมที่จะสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้และยังมีความอดทนไม่ย่อท้อคนไหนที่กำเนิดเกิดในวันอังคารนี้นับได้ว่าเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาดีอีกคนหนึ่ง เพราะคนที่เกิดในวันอังคารนี้จะเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตรวมถึงการแบกรับภาระที่หนักหน่วงหนักหนาสาหัสมีความระแวดระวังมีความขัดแย้งรุนแรงในเรื่องผลงานผลประโยชน์และความรักทั้งนี้ทั้งนั้นใครคนไหนก็ตามที่กำเนิดเกิดในวันอังคารนี้นับว่าปีนี้เป็นปีที่ดีวันนี้เป็นวันที่ดีของคนที่เกิดในวันอังคาร จากที่เคยตกระกำลำบากเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อน สิ่งที่ทำให้รู้สึกอึดอัดรุ่นร้อนกุ้มใจทุกกายทุกใจถึงที่สุดในวันนี้จะมาลายหายไปคนที่เกิดในวันอังคารนี้จะได้รับชัยชนะและจะมีความประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินและคนที่เคยอิจฉาริษยาก็จะ ก็จะแพ้ภัยตนเองคนที่เกิดในวันอังคารอุปนิสัยลักษณะแล้ว อุปนิสัยจะเป็นคนที่ใจกล้ากล้าหาญใจนักเลงรักการต่อสู้ผจญภัย เป็นคนเจ้าอารมณ์โมโหร้ายดื้อรั้นบู่วามหุนหันพลันแล่นเชื่อมั่นในตัวเองสูงชอบแสดงอำนาจขาดความใจเย็น และความสุขุมละมุน แต่มีความสามารถเฉพาะตัวสูง ขยันขันแข็ง มีมานะความอดทน ไม่เกรงกลัวต่อปัญหาและความลำบาก เป็นคนที่มีสติปัญญา รู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง เป็นคนเข้าใจสถานการณ์ต่างๆได้ดี และเป็นคนที่เข้าใจถ่องแท้ อ่านความคิดเห็นของคนอื่นได้ และคิดได้เร็วกว่าคนอื่น จึงทำให้คนที่เกิดในวันอังคาร นับตั้งแต่วันนี้ เดือนนี้ จนถึงสิ้นปี จะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทอง และหน้าที่ตำแหน่ง จะทำให้คนที่เกิดในวันอังคารประสบความสำเร็จ และจะได้ดิบได้ดีในปีนี้ คนที่เกิดในวันศุกร์ นับว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโภคทรัพย์ มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพย์สมบัติ ความรัก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คนที่เกิดในวันศุกร์นี้จะมีความสมบูรณ์พูนสุข มีความร่าเริงแจ่มใส สะดวกสบาย ทั้งกายและใจ มีความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงาน โดยเฉพาะเรื่องของความรักจะโดดเด่นมากในช่วงนี้ มีโอกาส หากใครคนไหนโสดอยู่ มีโอกาสจะตกหลุมรักใครบางคนในช่วงนี้ แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังคือ การลุ่มหลงกับใจตัวเองอาจจะทำให้ผิดหวัง ซ้ำใจ เสียใจ ลักษณะส่วนใหญ่ของคนที่เกิดในวันศุกร์นี้จะเป็นคนที่ มีรสนิยมที่ดี แต่งตัวดี การพูดจา น่าฟัง น้ำเสียงละมุนอ่อนโยนอ่อนหวาน ทำให้ใครที่ได้รับฟังก็จะติดใจ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทำให้เข้ากับคนอื่นได้ดีมาก คนที่เกิดในวันศุกร์นี้จะเป็นคนที่อ่อนโยน เยือกเย็น มีอารมณ์อ่อนไหว ใส่ใจเรื่องอาหารการกิน มีรสชาติที่ดี เน้นรสนิยมที่ดี มีบรรยากาศละมุน คนที่เกิดในวันศุกร์นี้จะเป็นคนที่มีความคิดสติปัญญารอบคอบละเอียด มีความรู้ความสามารถโดดเด่น รู้จักประนีประนอม หาเหตุผลที่ดีมาใช้กับการแก้ปัญหาต่างๆ เป็นคนที่ มีความสามารถในหลายๆด้าน รู้จักใช้จิตวิทยาในการต่อรองและปรับตัวเข้าได้กับทุกสถานการณ์ คนที่เกิดในวันศุกร์นี้ การเงิน การงาน และความรัก เป็นช่วงขาขึ้น เป็นช่วงที่ดีที่สุดของคนที่เกิดในวันนี้ และนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะทำสิ่งไหน จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ค้าขายสิ่งไหนก็จะเจริญงอกงามไปเสียทุกๆอย่าง